วิวัฒนาการของนักรีวิวที่เคยพกขาตั้งกล้องจากอันนี้
เหลือเท่านี้
คงจะไม่ต้องมาพูดใช่ไหมว่าน้องเขาว่าพกง่ายก็เห็นอยู่ตามตาว่าคือเรื่องจริง
แต่ก่อนนะ
เขินมากเวลาออกไปถ่ายอะไรข้างนอกคนเดียวเลยหิ้วอุปกรณ์ใหญ่โตมาพกอดีตใช่ปะก็ไม่รู้สึกกระตกกระตากจนทำให้คนข้างๆรบเข้าเรื่องเถอะค่ะตอนแรกอะแบนให้เรียกสิ่งนี้ว่า
พอ กวน
tripod ฟังดูแล้วเข้าใจลำบากจะขาตั้งกล้องก็ไม่เชิงขอเรียกน้องเขาว่าขาตั้งมือถือแล้วกันเคยดูคลิปก่อนจำได้ไหมว่ากูมี
ฟัง งั้นขอ ถ้ากัน
MagSafe Wallet อยู่ซึ่งนางอะเป็นญาติตระกูลมอฟแต่ความสามารถเหมือนจะล้ำกว่าตรงนี้องศาความสูงที่ได้มาจะทำให้เวลาตั้งโต๊ะเซลฟี่ถ้าไม่ใช่สายคอนเทนต์ตั้งไว้ดูคลิปก็ได้มุมที่สูงกว่าและด้วยความที่น้องเขายกมือถือขึ้นมาได้
ซึ่ง อง หรือ และ
ก็เลยทำให้เราเนี่ย สามารถนั่งดูคอนเทนต์ไปด้วยชาร์จไปด้วยพร้อมๆกันมันคือนวัตกรรม
นี่มัน
Genius and Innovation ถ้าหากว่ารู้สึกสูงเกินไปน้องตั้งธรรมดาก็ได้นะไม่มีปัญหา ความเจ๋งที่สัมผัสได้ว่าดีกว่าเดิมก็คือการดูดของแม่เหล็กมันแน่นดีมากเลยรอบคงอาจจะเป็นเพราะเขาตั้งใจออกแบบสำหรับการถ่าย
หา เนี่ย
vlog โดยเฉพาะจะได้ไม่หลุด
มัน
แล้วก็ยังให้แม่เหล็กเพิ่มมาอีกอันนึงสำหรับคนที่มือถือไม่มี
เออ
MagSafe อีกด้วยวัสดุก็คงทนอีสีเหลือเกิน
ส่วน
เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก็ไม่มีหลุดกุญแจมาข่วนก็ไม่เป็นรอยบอกเลยว่าใครที่เกิดมามีจิตวิญญาณนักรีวิว
เอา บอก
น้องคนนี้เธอสามารถพกเอาไปใช้ได้ทุกที่จริงๆเออยกเว้นแต่ทุกที่ที่ว่ากลางห้างเอาก็ได้
เออ
และแน่นอนว่าของเจ๋งๆแบบนี้ได้มาจาก
และ
สี่สองห้า Degree ร้านเดิมที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ร้าน
สี่ หรือถ้าไม่อยากมาเดี๋ยวแปะไว้ให้ที่เดิม